ขอบชีสนะทุกคน ไอ้บอลขอบชีสเฮ้ยชนนั้นน่ะ ผมเรียบร้อยครับผมโดนครับผมแตกแล้วจอนที ผมแตกแล้วเพื่อนๆ อ้าวเฮ้ย อ้าว Redeem Top Up บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัยหายห่วงบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายราคาดีแบบนี้จะรออะไรอยู่สแกน คิว อาร์ Code หรือจิ้มไปที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอคลิปนี้ได้เลยครับสาวดงสวัสดีครับอยู่เกม Racing Master นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับรหัสน้องกายครับผมนี่น้องกาย ยู ซี เอส ครับผมขอบคุณมากครับน้องวันนี้เรามาเล่น Diablo สองเม็ดมีหนึ่งเม็ดเราก็ต้องมีสองเม็ดใช่ไหมอ่านี่เลยมาดูรถของน้องกายกันหน่อยอู้น้องเอ้ยแต่งเพชรมาด้วยนะทุกคนคือมีเป็นมังกรด้วยนะครับมังกรพ่นไฟนะเขียนว่าน้องกายด้วยครับเอ้ยสวยนะทำเป็นเล่นน้องเอาอีกแล้วว่ะเดี๋ยวมาดูจูนของน้องกายหน่อยน้องแต่งเป็นสอง สาม สอง สาม สองนะครับคือน้องกายเป็นสายแต่งรถไว้ทุกคนดันแต้มได้อีกเปล่าวะเดี๋ยวผมขอลองสักรอบหนึ่งก่อนละกันเดี๋ยวลองดูก่อนตาแรกถ้าตาแรกไม่ได้เรื่องก็ปิดแล้วมาครับเกมแรกอัมสเตอร์ดัมริมแม่น้ำครับผมมาดูกันผมจะไหวไหมโอ้โหแต่ว่ามันเป็นกากเพชรเว้ยดูดิโอ้โห my god bro แต่งเท่าไหร่ครับเนี่ยเล่นเครื่องโชว์ ว้าว โหรถกากเพชรว่ะ มาดิ สองเม็ดครับทุกคน อุ้ยแต่ข้างหน้าอุ้ยโอ้โหเดียโบข้างหน้ามันแรงว่ะ อ้าวเรียบร้อยจุ่มชีสไปหนึ่งที่ เออมาดิ อุ้ยสองเม็ดสองเม็ดแรงว่ะสองเม็ดดีเลยอะ ครั้งแรกครั้งผมว่าหนึ่งเม็ดก็ดีแล้วนะศูนย์เม็ดก็ดีแล้วนะจริงๆอะ ไม่ต้องถึงขั้นห้าสองเม็ดก็ได้นะเนี่ย แต่สองเม็ดผมจับแล้วผมรู้สึกว่ามัน มันคุมคุมดีจังวะ อุ้ยโอ้โหเกียร์ตกครับเรียบร้อย ไม่เป็นไรครับ ข้างหลังเราก็น่าจะเกียร์ตกกันหมด มาวะ เอ้ยว้าจุ่มชี้ไปหนึ่งทีครับเพื่อน <laughs> แต่ไม่ใช่ช่องผมต้องจุ่มไปหนึ่งทีครับ ดิฟข้างหน้าฮึบ กวาดระยะวางขนยาวครับยาวยาวยาว ยาวโอเค ข้างหลังมาละอะไรไม่รู้ตามมา โอเคมองแวบไปมองแล้วเดียโบนี่หว่า เอ้ยได้อยู่นี่หว่าถ้วยอะ ไหวอยู่ปะ น้องกายถ้วยเท่าไหร่ร้อยสี่สิบเจ็ดปะ โอเค ได้เท่าไหร่ร้อยสี่สิบสี่บวกปะวะน่าจะบวกนะ เออจัดไปน้องชายเป็นไง skin พร้อมลดก็ความแรงเพิ่มเฮ้ยไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะอ้าวได้มาเจ็ดเลยเหรอว้าวน้องชายจัดไปครับร้อยสี่สิบสี่ตาที่สองครับโซล่องลอยบนแม่น้ำฮันทุกคนช่วงนี้ Diablo จะมาเยอะหน่อยนะตอนนี้มีสองเม็ดเนาะวันนี้ผมน่าจะลงคลิปสองเม็ดนะครับแล้ววันถัดไปน่าจะเจอห้าเม็ดแล้วตอนนี้สามเม็ดกับสี่เม็ดไม่มีมานะแต่ว่าไม่น่าทันละเพราะว่าผมน่าจะลง ห้าเม็ดต่อนะครับแต่ว่าคลิปหน้าน่าจะดูก่อนผมน่าจะลงคันใหม่ก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะลง จี ที อาร์ ห้าเม็ดด้วยเนาะแล้วก็จะมี Diablo ห้าเม็ดนะครับ Diablo ห้าเม็ดประมาณสัก คลิปถึงสองคลิป ผมวางแผนไว้แล้ว ส่วนคันใหม่จะมีด้วยนะครับสำหรับรีวิวของตัว ตัว โฟร์ ซี นะ โฟร์ ซี Romeo นะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยมีนะครับ มีผมเอามาให้ด้วยศูนย์เม็ด ศูนย์เม็ดไปจนถึงสองเม็ดนะครับ เป็นไง โอ้โห คือผมอัดมาก คือไม่ใช่อะไรแบบพี่ๆน่ารักกันมากแบบมาให้ทักมาให้ยืมรหัสกันทุกคนเลย ขอบคุณมากนะครับ นี่รหัสน้องกายก็ให้ยืมมา ทุกคนให้ยืมหมดเลย ต้องขอบคุณจริงๆครับที่ให้ผมยืมรหัสเล่นรีวิวรถพวกนี้เนาะ เพราะว่าก่อนว่าผมก็คง ไม่ได้เติมทุกคัน แล้วก็คงไม่เติมเยอะขนาดนั้น เพราะว่าผมเองนะ ไม่ค่อยมีเวลาจะเล่นด้วยนะครับ ผมก็รีวิวตามตรงตามธรรมชาติที่ผมเล่นอะ เออ ผมเล่นได้เท่าไหร่ผมก็รีวิวได้เท่านั้น ก็ลองดู performance ผมแล้วกัน <laughs> แต่คันหน้าแม่งตึงกว่าทุกคน เก้าหกแปด คันหน้าเนี่ย ผมยังตามไม่ทันเลย ครั้งนี้น่าจะได้แล้วข้างหน้าเนี่ย ถ้าเขาพลาดนะ ผมฮึบ โอ้โห ยังอะยังไม่พลาดอีกว่ะ เฮ้ย แต่เขาลายดิฟเขานี่มากเลยนะ นักแข่งจัด <laughs> มาดิวะ ดูดิลายดิฟเขาแบบโคตรสวยอะเขาไม่ยอมผมเลยนะ จริงเขาไม่ยอมผมเลยนะ ดูดิ มาจากไหนวะ มันปาดผมระยะยาวเลย เฮ้ยแล้วข้างหลังมาไงเนี่ย เอ สิบห้า มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ทุกคนผมกำลังมันกับคันนี้เขากำลังตึงเลย เฮ้ยผมไม่ทันนะเนี่ย ผมโดนแล้ว เก้าหกสี่ ข้างหน้าน่าจะมีเม็ดนะทุกคน น่าจะ สามสี่ เม็ดปะ คือผมไม่ทันเลย ดูดิ หรือว่าเขาดิฟเขาดิฟสวยมากเลย ผม ไม่ไหวกับเขาเลยนะจริง เขาตึงจัด เอ้า เฮ้ย ไม่ไหวกับคันหน้าว่ะ คันหน้าแม่งตึงจัด ถ้วยร้อยสี่สิบสี่ครับ เค ผมได้ถ้วยก็ยังดีวะ น้องกายพี่เอาถ้วยมาฝาก คันหน้าแม่งตึงจัดบวกสามครับ โอ้โหห้าเมตรไอบอลเอ้ย ก็ว่าตามไม่ทันสักที <laughs> ตาที่สามครับ โตเกียวสกายทีครึ่งทางครับผม โอ้โห เพชรมันช่างงามอลามแท้ซะจริงๆ รถมันวิบวับซะเหลือเกินนะ เพชรผมวิบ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 วับวับ เพชรผมวิบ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 วับวับ <laughs> มาดี แล้วผมจะเอา Mark One ลงได้ไหม โอเคได้ อย่างนี้ได้ละ แสดงว่าเม็ดผมเยอะกว่าใครๆเลยในนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห เขาไม่ธรรมดาว่ะทุกคน อย่า อย่า อย่าประมาทแค่เม็ดน้อยนะ ฝีมือเขาโหด เราก็มีโอกาสจะแพ้นะครับทุกคน เออ ฝีมือเขาโหด เรามีโอกาสแพ้นะเว้ย อย่าดูที่เม็ดเยอะมากน้อยนะเว้ย นี่เป็นไง เป็นไง สบายแล้วตอนนี้ ชิวๆครับ พลังสองเม็ด แต่ข้างหลังตามมาเร็วมากอะ เฮ้ย ออกซ้ายไปนิดนึง เฮ้ยแต่มาร์คเขามาร์ควันเขาขับตึงยังวะ จี้หลังผมมาโคตรไวเลย อาร์ สามสองกำลังตามมาด้วย เฮ้ยความเร็วผมตกว่ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้เยอะ
フィニッシュラインが見えた気がする。
อ่าหวานเจี๊ยบ เฮ้ยหุ้ยเกือบขอบขอบชีสนะทุกคน ไอ้บอลขอบชีสเฮ้ยชนนั้นน่ะ ผมเรียบร้อยครับผมโดนครับผมแตกแล้วจอนที
我こそは
ผมแตกแล้วเพื่อนๆ
の神
อ้าวเฮ้ย
殺すなり。
อ้าวอ้าวพลาดนี้ก็โดนผมดิผมเสียบเลย เรียบร้อย <laughs> กลับมาแล้วครับผมโอ้โหบวกมาหนึ่งก็ยังได้วะทุกคนร้อยสี่สิบสองครับเฮ้ยขอบคุณครับสำหรับกดไลค์ให้เอามาสองกดให้สองคนโอเคมาครับเกมที่สี่ครับโซซิ่งในเมืองครับผมยังไงเราก็เป็นการดัดแปลงที่น่าจับตามองในแมตช์นี้โอ้โหคะแนนหมื่นสองเลยเหรอคะแนนเยอะจัดแรงจัดประหยัดบอกประหยัดไหนวะเนี่ยประหลัดหรือเปล่า มาดิวะสองเม็ด เฮ้ยออกตัวไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ เอ๊ะเหมือนเล่นไปหรือเปล่าวะ เฮ้ยข้างหน้ามาร์กเปล่าวะไม่ใช่หรอ แซด ยี่สิบแปด เฮ้ยโหผมนึกว่าผมนึกว่าดิฟลึกผมก็ดิฟสลึกเลย โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่แต่คันหน้าทำไมแรงจัง โอ้ <laughs> ไม่ทันได้จัดหน้าโดนขอบจัดให้ อ้าวไหลว่ะ ไม่เป็นไรครับ โอ้หลายเม็ดชัวร์
まだまだ速くなれる。
ข้างหน้า แต่ผมทำเวลาได้น้อยกว่ารอบที่แล้วแน่เลยผมรู้สึก ถ้าทำเวลาได้น้อยกว่าโอกาสที่คะแนนผมจะโดนลบเลยเนี่ยสูงเลยนะ โอเค เฮ้ยขอบชีสแม่งเอ้ยผม ขอบมันดูดโทษทีด้วย เริ่มรวนแล้วผม เริ่มหลุดแล้ว โอ้โห ไม่ไหวตานี้แย่ว่ะทุกคนโทษที เส้นชัยข้างหน้าแล้ว ร้อยเท่าไหร่อ่ะร้อยสี่สิบป่ะน่าจะโดนร้อยยี่สิบสองป่ะ ถ้าร้อยสี่สองน่าจะเท่าทุนนะครับโอเคเท่าทุนว่ะ ไม่เป็นไรครับมาครับตาท้ายเลดบูลิงวงแหวนเฟียต้าครับผมวิด่านนี้ชิวหวานเจี๊ยบเลยด่านเนี้ยทุกคนหวานเจี๊ยบเลยน้องกายด่านเนี้ย <laughs> เดี๋ยวพี่เอาถ้วยมาให้ครับผมจะได้ปะวะพูดสดิบดี สรุปน้องเล่นดีอยู่แล้ว น้องโคอยู่แล้ว นี่เป็นไงออกตัวสุด perfect ให้ครับน้องกาย โอ้โหมา evolution อ้าวทำไมมันแรงแล้วมันก็ดับลงวะ โอ้โหไม่ค่อยจะดีนะไอบอล เกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบจะเต็มกราฟทุกคน เกือบมงเกือบมงขอบอ่ะอุ้ยโอ้โห Mark One คันนี้มันแรงจังวะ
の凄さだよ。
อุ้ยโอ้โหมากันแล้วมากันแล้วความแรงมันมากันแล้ว มามาวันขอดูหน่อย ทำไมดูดแล้วไม่ขึ้นวะ อ้าวโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วความเร็วผมมาแล้วเฮ้ยทุกคน
登場だよ。
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว slipstream มา เฮ้ยโอ้ซวยแล้วผมออกทราย ความเร็วตก
よし、この感じ。
เฮ้ยโหกาจะไม่ออกทรายซะหน่อยออกทรายอีกแล้ว เหมือนอยากไปชายหาดไอบอลช่วงนี้ ไปทุกคนมาลองส่งเจียงใจให้ผมหน่อยครับกดพิมพ์ ไอบอลป้าป้านะครับ จะล้ม Mark One ข้างหน้าได้หรือไม่ มาดูกันที่ดิฟนี้ครับและผมปาดระยะหวังผลเขียวยาว และผมปาดระยะหวังผลเขียวยาว เฮ้ยโหถ้าผมเลี้ยงเขียวได้อีกหน่อยผมไหวนะเนี่ยพลาดแล้วผมพลาดแล้ว ถ้าผมเลี้ยงเขียวได้มากกว่านี้หน่อยนะผมได้แล้วเมื่อกี้โทษที แม่งเอ้ยนิดเดียวเสียดายว่ะแม่งหลุดมือก่อนทุกคนเขียวผมแม่งหลุดมือก่อนแต่ไม่เป็นไรครับได้ถ้วยใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากี่เม็ดอะสามเม็ดหรอ ก็จบไปแล้วผมการเล่น Diablo สองเม็ดของน้องกายนะครับผมรู้สึกว่าก็แรงขึ้นนะครับแต่ว่าหนึ่งเม็ดก็น่าจะพอแล้วเอาอีกไหมอีกสักเม็ดหนึ่ง <laughs> แรงแล้วครับสองเม็ดขึ้นแรงแล้วครับชอบเลยนะครับขับง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้ติดตามชมกันใหม่ได้ครับสวัสดีครับ ปุ้ย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน